นอกจากเรื่องของกรณีการร่วมรัฐบาลการเรื่องโควต้าพรรคการเมืองไปดูการเลือกตั้งท้องถิ่นกันหน่อยค่ะสำหรับการเลือกตั้งนายกอบจ.ปทุมธานีผ่านพ้นกันไปเรียบร้อยแล้วนึกว่าจะไม่มีปัญหาอะไรนึกว่าจะราบรื่นแต่ไม่ใช่อย่างนั้นเลยค่ะล่าสุดกกต.เตรียมแจกใบเหลืองคุณชาญพวงเพชรแล้วคือที่ใช้คำว่าเตรียมเนี่ยเพราะว่ามติเขาจะมีการแถลงอย่างเป็นทางการวันพรุ่งนี้
2 เดือนเต็ม ของจังหวัดก่อน เดี๋ยวกกต.กลางจะแถลงพรุ่งนี้
ดังนั้นก็คือเดี๋ยวรอพรุ่งนี้จะชัดเจนเลยเรื่องของมติของคณะกรรมการการเลือกตั้งที่เขาจะประชุมกันและก็พูดถึงการเลือกนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีว่าจะต้องมีการเลือกใหม่เหตุผลที่มีการเลือกใหม่เพราะว่ามีการร้องเรียนจนมีข้อกล่าวหาทำให้เชื่อได้ว่านายชาญพวงเพชรผู้ได้รับเลือกตั้งได้มีการจัดเลี้ยงจัดมหรสพเพื่อจูงใจให้ผู้ที่มีสิทธิเลือกตั้งไปลงคะแนนให้กับตนเองและมีเหตุอันควรเชื่อได้ว่าการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีเมื่อวันที่ 30 มิถุนายนที่ผ่านมามิได้เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรม
คือใบเหลืองเนี่ยก็คือการแจกใบเหลืองเนี่ยยังสามารถลงสมัครได้คุณชาญก็ยังลงสมัครได้แล้วใช้ชื่อเดิมไม่ได้มีการเปิดรับสมัครใหม่แต่ถ้าใบแดงเนี่ยคุณชาญเนี่ยจะไม่มีสิทธิ์ แต่ก็ใช้ชื่อเดิมไม่ได้มีการรับสมัครใหม่ ทางเลขาธิการพรรคเพื่อไทยคุณสรวงศ์เทียนทองก็เลยบอกว่าก็ยังไม่ทราบมติกกต.อย่างเป็นทางการนะครับเห็นว่าจะมีการประชุมในวันที่ 28 สิงหาหากมีมติออกมาแล้วและเป็นการให้ใบเหลืองก็จะต้องส่งผู้สมัครคนเดิมที่จะสามารถลงสมัครได้ซึ่งพรรคเพื่อไทยก็มีความพร้อมที่จะส่งตัวแทนลงสมัคร ก็ถามว่าจะส่งคนเดิมใช่หรือไม่หากเป็นใบเหลืองก็ต้องส่งบุคคลเดิมก็คือมันไม่มีการรับสมัครใหม่
ค่ะ
ก็คือต้องใช้รายชื่อเดิมเลย
ค่ะ
ฮะ
แต่ก็มีหลากหลายอย่างนะคะที่วันพรุ่งนี้จะต้องติดตามกันต่อเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกนายกอบจ.จังหวัดปทุมธานีเนี่ยค่ะอย่างเช่นเรื่องของการจัดการเลือกตั้งใหม่ที่ค่าใช้จ่ายจะเป็นเท่าไหร่ยังไงนะคะแล้วก็การจับสลากเบอร์เนี่ยเดี๋ยวต้องจับกันใหม่หรือเปล่า
คือเอาง่ายๆว่า ใบเหลืองเนี่ยใช้เงินภาษีจัด ชัดเจน
แล้วก็เนี่ยคำถามของสังคมตอนนี้ในโลกโซเชียลพูดถึงเรื่องนี้กันมากมายเลยนะคะบอกว่าเราจะต้องเลือกกันแล้วเลือกกันแล้วแบบนี้ไปเรื่อยๆอย่างนั้นเหรอ
ฮะ ฮะ ครับ ฮะ ถูกต้องครับ แต่ตอนนี้ก็เริ่มมีคนร้องนะว่าคุณชาญเนี่ยขาดคุณสมบัติหรือเปล่าก็จะมีเรื่องคุณสมบัติด้วย
เดี๋ยว ค่ะ ค่ะก็ทำให้ยังไม่มีการรับรองจนกระทั่งในที่สุดก็มาโดนเรื่องของใบเหลืองนะคะ